ศิลปินหรือว่าช่างไทยในอดีตที่ทำเรื่องทัศนคติตรงความเชื่อของไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนา หรือเรื่องเกี่ยวกับอุดมคติ หรือว่า ชาดก หรือว่านิทานหรือตำนานทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะทำงานศิลปะที่มุ่งมั่นพูดถึงความศรัทธา พูดถึงคุณค่าของศาสนาอะไรก็แล้วแต่ เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขาสามารถถ่ายทอดชีวิตและจิตวิญญาณที่อยู่ในสิ่งที่เขาทำ นั้นๆในงานศิลปะชิ้นนั้นๆ แต่ศิลปินช่างไทยในปัจจุบันที่ทำเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไทยเนี่ย เขามองความเป็นปัจจุบัน มันทำให้งานศิลปะของไทยเราเติบโตและหลากหลาย ออกออกไปมาก แล้วเป็นงานที่เราไม่เคยคาดคิดว่าในยุคปัจจุบันเราสามารถเชื่อมโยงระหว่างความเป็นไทยร่วมสมัย กับความเป็นไทยที่เป็น สมัยใหม่หรือร่วมสมัยหรือความเป็นสากลเนี่ย งานศิลปะไทยเราสามารถเชื่อมโยงไปถึงในจุดนั้นทั้งที่ในอดีตเนี่ยพยายามที่จะแยกให้เห็นความแตกต่าง ผมอาจจะลองเปรียบเทียบอยู่นิดนึง ศิลปะในยุคศตวรรษที่ยี่สิบซึ่งเราเริ่มเป็นศิลปะสมัยใหม่ของโลกแล้ว ช่วงนั้นเรามีสงครามเกิดขึ้น ไม่ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองฮะ ซึ่งสงครามนี่ทำให้เป็นบทเรียนของมนุษย์ว่า มนุษย์เรากำลังมุ่งมั่น ทำในสิ่งที่ ก่อเกิดความขัดแย้งหรือสงครามทั้งหลายนั้น มันทำขึ้นเพื่ออะไรทั้งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับมนุษยชาติเลยฮะ แต่ พอเราเริ่มมีในยุคศตวรรษที่ยี่สิบเราเริ่มมีซิกมันฟรอยด์ที่สอนให้มนุษย์เนี่ย ต้องรู้จักตัวตนต้องรู้จักเรื่องสภาวะจิตของตัวเองโดยเฉพาะจิตใต้สำนึก งานเขียนของซิกมันฟรอยด์ที่เป็นนักจิตวิเคราะห์เนี่ยสำคัญมากที่ทำให้ มนุษย์ได้เริ่มหันมาสนใจจิตใจหรือว่าความเป็นตัวตนของตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วเกิดงานศิลปะ สมัยใหม่ขึ้น นั่นคือยุคที่เป็นเซอร์เรลิส ยุคที่เป็นดาด้าหรือยุคที่เป็นคิวบิซึมอะไรก็แล้วแต่อันนี้สะท้อนให้เห็นชัดเลยว่า งานศิลปะที่เริ่มแสดงถึงความเป็นตัวตน จิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเริ่มมาในยุคสมัยนั้นพอเราเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดตอนเนี้ย มันเห็นได้ชัดว่าโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั่นคือ เราอยู่ในโลกของดิจิทัลนะ ซึ่งทุกคนสาสามารถสื่อสารกันได้เหมือนโทรจิตนะสามารถเห็นภาพได้เหมือนจินตนาการจากจิตวิญญาณ จากโทรศัพท์จากมือถือนี่แหละ สิ่งเหล่านี้ผมเห็นได้ในงานศิลปะไทย โดยเฉพาะศิลปินในยุคปัจจุบันเนี่ย ที่เขาจะทำในเรื่องของ ความเป็นปัจจุบันทำเรื่องของความเป็นอนาคตหรือจะทำเรื่องใดๆก็แล้วแต่เศษสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ในงานของทุกๆคนถ้าเราสำรวจให้ดีเราจะเห็นจิตวิญญาณ จะเห็นความเป็นตัวตน ของงานศิลปะที่ศิลปินถ่ายทอดออกมา จะเห็นในเรื่องสปิริตบางอย่างที่มนุษย์เรากำลังจะละเลยไป งานศิลปะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เนี่ย เราไม่ลืม รากเหง้าเราไม่ลืมวิถีชีวิตเราไม่ลืมถึงจิตวิญญาณและเราจะต้องย้อนกลับมาให้ความสำคัญในตัวตนมากยิ่งขึ้น